ค่ะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาการกินหลายมื้อแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ว่างเนาะจ้ะก็บอกอยู่ว่าเฮ็ดงาน แล้วเมื่อวานนกก็ไปหาพ่อกับแม่มาเนาะจ้ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปกินให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะบ่สะดวกนำแหละกาฟิวเอาถุงมาให้ฉัน ก็สิไปกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะให้แหน่นะจ๊ะ
ให้เจ๊ด้วยให้แม่ด้วยค่ะ
<laughs> กินบักขาม
นี่น้ำจิ้มสุดเด็ด
กินมะขามยั่วๆ
มะขามเยอะจ้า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 
กำลังแซ่บเลยเนี่ยมีเม็ด น้ำน้ำจิ้มแจ่วเด้อ หืม แซ่บมาก กำลังมีเม็ดกำลังแซ่บ อืม อร่อยเหาะ อยากมาหลายมื้อละ
ใช่ไหม เปรี้ยวปี๊ดเลย
ใครเอามายาลีเหรอ
ค่ะ
ฮะ
ประบันให้
อืม กำลังอยาก
น้ำจิ้ม
ไหนชิมอันนั้นเนี่ย
ไม่เปรี้ยวเลยเหรอ
มันไม่ไม่ไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวจะเปรี้ยวมากเลย
อร่อย
เปรี้ยวไหมอืม
ของมาก บรรดาส้ม มะขามแซ่บสุดแล้ว
มะขามป้อมเปรี้ยวสุด
ไม่อร่อยเนาะ
ฝาดด้วย
ข้าไปแช่อิ่ม
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อ่า ไม่เลยฝาดเม็ด
อร่อยมันนี่แหละ
พี่ชอบกินเม็ดที่มันแก่ๆไปคั่ว
สดๆเลย เก็บมาจากต้นปุ๊บกินปั๊บ
อืม ต้องไปยืนเด็ดกินจากต้น
อืม
เม็ดเยอะ มันจะอันมีเม็ด เม็ดเยอะมาก
ขูดอะไรออก
เปลือก
ขูดทำไม
ไม่ชอบ
อร่อย แซ่บ สูตรน้ำจิ้มก็มี พริกป่น
ใส่ผงมาม่า
ผงมาม่า ชูรส แล้วก็ น้ำปลาแค่นั้นแหละ
น้ำเปรี้ยวๆกับผงมาม่า
อร่อย แซ่บมาก
อืม กับน้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะ
อืม
ลองชิมดู
กินเลยอร่อย
ไม่กล้า จะเป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ไปกินมาม่าเอ้ยได้กินมะขามที่โรงเรียนแบบ
เป็นไร
ถุงเบ้อเร่อเลย
ใครมาให้
เพื่อนใครนะกินนะ
เออ เอามาฝากมา
ไม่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 ทัน
ทำไม
ไม่ทันกิน
เนี่ย
หมด เขาให้
ใครทำพริกเกลือ
เพื่อน
เออ ใส่อะไรมั่ง
อร่อยพริกชูรสเกลือน้ำตาลน้ำรสดี
ฮะ
แซ่บที่สุดเลย เหมือนเจ๊ทำอะไรแม่
มันไม่มีรสดี
เหมือนเวลาเจ๊ทำให้แม่กินตอนนั้นน่ะ
อืม
มะยม เฮ้ย มะขามติดคอ เพราะ ไม่เยอะ ปาก มะขามติดคอ
อย่าแอบไปกินไอ้นั่นมันดิ เสี้ยนมันอะ เธอกองไว้เธอเก็บเลยนะ
เก็บมานะคะ
เก็บไปกินเสี้ยนมันนะเดี๋ยว
เห็นปะ
เม็ด ไอ
มดพันไฟ
ต้องเอายามาฆ่าไม่งั้นเดี๋ยวน้องมันมาเล่น อากาศร้อนคักมัน
ไม่เคยกินสูตรอร่อยขนาดนี้เลย
มาแล้วจะติดใจ ถ้าไม่ได้ทำน้ำจิ้มอะ สะพรึง
แต่แกว่าแกทำอร่อยที่สุดละ
ชมตัวเอง ฮ้อน
เจอ ค่อยๆลองใส่แล้วก็ ไหนเหลือก็ใส่นะแล้วก็ตักตรงนั้น ไหน
เป็นไร
แปรงสีฟ้าเนี่ย
เปรี้ยวอ่ะ
เดี๋ยว
แปรงสีขาวมาไหน
แกไม่คิดว่าแกเป็นเลย
เก็บมาดีๆหนา เบา
ฮ้อนคักแม่ ฮ้อนเอา
เนี่ยเนี่ย
หน้าเหนียวไปแล้ว
ไม่ค่อยสม ฝาดเม็ด อากาศร้อนมากเลย ร้อนมาก
เผ็ด
รอก่อนรอก่อนแล้วขนมแล้ว
ร้อนที่สุดมันนี่
ในโลก อากาศเริ่มร้อนอีกแล้ว
อืม อุ๊ เหี่ย ฝาดเม็ด
รองเท้าขาวซักแล้วไม่เหลือง ซักเอาไปตากที่คู่กัน ตากแล้วมันขาว รองเท้าสีขาวนะ กระดาษทิชชู่ปักผ้ามันหมดเลยเอาไปตากแล้วมันขาว
อิ่มแล้วค่ะ
<laughs> เก็บด้วยเธอ เธอไม่ใส่เกลือ
ใส่อยู่นะ แต่ใส่น้อย จะขอจบก่อนเพราะว่า มันเผ็ดมาก เปรี้ยวด้วย
ก่อนมีอะไรต่างๆมันมีแทนเนาะวาจา
เผ็ด ไปละพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะไว้พ้อกันคลิปใหม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ